สมัยหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งนะ ถามพระพุทธเจ้า ถามไม่ยาวนะถามสั้นๆ ใครเสวยเวทนา เวทนานี้ก็หมายถึงความรู้สึกสุขทุกข์ พูดง่ายคือใคร รู้สึกสุขหรือรู้สึกทุกข์ พระเจ้า แทนที่จะตอบ ตรงๆก็บอกว่า พระรูปนี้เนี่ยคือพระโมริยะเนี่ย ถามผิด ที่ถูกเนี่ยควรจะถามว่า อะไรเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี หรือผู้อย่างนี้คือว่า อะไรเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา อันนี้พระโมริยะก็ถามต่อไปว่า ใครที่ทะยานอยากทะยานอยากที่นี้หมายถึงตัณหา พระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ย ถามผิดนะ ที่จริงควรจะถามว่า อะไรเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี แล้วพระองค์อธิบายเพิ่มว่าเนี่ย มีเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เหมือนกับที่คำถามเมื่อสักครู่เนี่ยพระพุทธเจ้าก็อธิบายว่า มีผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี หรือผู้อย่างนี้คือว่า เพราะมีผัสสะเวทนาจึงมี และเช่นเดียวกันเพราะเวทนามีจึง มีตัณหาเกิดขึ้น นี่พระโมริยะถามต่อไปว่าใคร ถือมั่นยึดมั่น ก็หมายถึงว่าอุปาทานนี่แหละ พระเจ้าก็ตรัสตอบเหมือนเดิมว่าเนี่ยถามผิดนะ ที่ถูกจะถามว่าอะไร เป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี แล้วพระองค์อธิบายว่าเนี่ย ตัณหาเป็นปัจจัยนะอุปาทานจึงมี หรือผู้อย่างนี้คือว่าเพราะมีตัณหานะ จึงเกิดอุปาทาน น่าสนใจนะที่พุทธเจ้าเนี่ย ทักพระโมริยะว่าเนี่ย ที่ถามเนี่ยถามผิด คือแต่ถามแต่ว่าเนี่ยใครเสวยอารมณ์ หรือเวทนา ใครทะยานอยาก ใครถือมั่นยึดมั่น ถามแบบนี้ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าถามว่าอะไรเป็นปัจจัย เวทนาจึงมีหรืออะไรเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีอะไรเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี ไม่มีประโยชน์มากกว่าเพราะว่า ถามแบบนี้ก็ทำให้เห็น ถึงสาเหตุ หรือสมุทัย ไม่ว่าจะเป็นสมุทัยของเวทนาของตัณหาของอุปทาน แต่ที่จริงเนี่ย จะมาเห็นถึงสาเหตุได้เนี่ย ไม่ว่าสาเหตุของเวทนาสาเหตุของตัณหาหรือสาเหตุของอุปทานเนี่ย จุดเริ่มต้นอยู่ตรงที่ว่าแทนที่จะถามว่าใครนะ แต่ควรถามว่าอะไร คนเราเนี่ย มักจะติดอยู่กับคำถามว่าใครนะ พอเราติดอยู่กับคำถามแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ไม่สามารถจะเห็นความจริงได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำถามสมัยมาเป็นว่าอะไรเนี่ย มันทำให้เห็นความจริง และไม่ใช่ความจริงธรรมดาแต่เป็นความจริงที่จะช่วยทำให้ออกจากทุกข์ได้ อย่างเช่นถ้าถามว่าใครทุกข์เนี่ยนะ มันไม่เกิดประโยชน์นะ แต่พอถามใหม่ว่าอะไรทุกข์ ตรงนี้มันจะเกิดประโยชน์แล้ว อย่างหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านพบคำตอบว่า มันไม่ใช่ใครที่ทุกข์นะ แต่มันเป็นรูปที่ทุกข์มันเป็นนามที่ทุกข์นะ คือถ้าเรา มองแต่ว่าใครใครใครเนี่ย มันก็จะเห็นแต่ความจริงระดับสมมุติ แต่ถ้าเรา ถามใหม่ว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถทำให้เห็นความจริงที่ ลึกขึ้นนะหรือตรงตามความเป็นจริงหรือความจริงแท้ก็ได้ ถ้าเรายังติดอยู่ว่าฉันทุกข์ฉันทุกข์ฉันทุกข์หรือว่าใครทุกข์เนี่ยนะ มันยิ่งแย่นะ แต่พอเห็นว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยมันเป็นรูปทุกข์หรือมันเป็นนามที่ทุกข์เนี่ย มันช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ไปได้เยอะเลย อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ย อย่างที่ยกตัวอย่างของอาจารย์กำพลก็ดีหรือว่า หลวงปู่ดูหลวงปู่บุตรดาก็ดีเนี่ย พออาจารย์กำพลเห็นเลยนะว่า ไอ้ที่พิการเนี่ย มันไม่ใช่ใครพิการหรือฉันพิการแต่ว่ามันเป็นกายพิการ พอเห็นเท่านี้นะโหจิตออกจากความทุกข์เลย พอไปเผลอคิดตั้งนานว่าฉันทุกข์ฉันทุกข์ ซึ่งมันก็เป็น มุมมองเดียวกับการที่ถามว่าใครทุกข์ใครทุกข์ เรื่องหลวงปู่บุตรดาเนี่ยไปฉันอาหารที่มีพิษ ท่านก็อาเจียนแต่ท่านก็ไม่หมดสภาพเหมือนกับพระ ที่เหลือที่มาฉัน อาหารด้วยกัน ที่เหลือนี่หมดสภาพไปเลย แต่หลวงปู่บุตรดา ท่านก็ยังคุยกับโยมได้ คุยเสร็จท่านก็พออยากจะอาเจียนท่านก็คว้า ก็โถนมาอาเจียนแล้วก็คุยกับโยมต่อ โยมก็สงสัยหลวงปู่ไม่เป็นอะไรหรือหลวงปู่บอกว่า ไอ้ร่างกายของเราก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่พอมันเจอยาเบื่อยาเมาก็ต้องมีอาการต่างๆนานาแบบนี้แหละ แต่ใจไม่ได้โดนด้วย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอ เจอยาเบื่อยาเมาเนี่ย เกิดความทุกข์ขึ้นมาก็ เกิดความสำคัญมาฉันทุกข์ฉันทุกข์ฉัน จะอาเจียนอยู่แล้วที่จริงมันไม่ใช่ฉันทุกข์นะ และมันไม่ใช่มันไม่มีใครทุกข์ด้วย มันก็เป็นเพียงแต่กาย หรือรูปที่มันทุกข์ นั้นถ้าเอาคนเราเนี่ย แทนที่จะ ถามว่าใครใครใคร เรามองใหม่ ว่าอะไรเนี่ย แทนที่จะถามว่าใครทุกข์ ก็กลับมามองว่าอะไรที่ทุกข์ นะก็จะพบว่าโอ้ ถ้าไม่ใช่รูปทุกข์ก็นามทุกข์เนี่ย ไม่เช่นเดียวกันนะ เวลาเดินเนี่ยแทนที่จะถามว่าใครเดิน ก็ถามว่าอะไรเดิน มันก็จะพบว่า มันเป็นรูปที่เดินนะ มันเป็นกายที่เดิน แทนที่จะถามว่าใครนั่งนะก็ถามว่าอะไรที่นั่ง มันก็เห็นได้ไม่ยากนะว่ามันก็เป็นรูปที่นั่งนะหรือว่า กายที่นั่ง เวลามีความโกรธ แทนที่จะถามว่าใครโกรธ เวลามีความโลภแทนที่จะถามว่าใครโลภนะก็ลองถามว่าอะไรที่โลภอะไรที่โกรธ ก็จะพบว่าอ๋อมันเป็น นามที่โกรธมันเป็นนามที่ โลภ มันเป็นการมองที่ช่วยทำให้ถอน ถ่ายถอนความยึดมั่นนะ ในตัวกู ช่วยทำให้เห็น ความจริงที่ ลึกไปกว่าความจริงระดับสมมุติสัจจะ ถ้าเรายังมองแต่ว่าใครใครใครมันก็เห็นแต่คน เห็นเราเห็นเขาพวกนี้มันก็เป็นสมมุติสัจจะนะ แต่ถ้ามอง ว่าอะไรเนี่ย เช่นอะไรทำ แทนที่มองว่าใครทำเนี่ย มันก็สามารถจะช่วยเราเห็นความจริงในระดับ ปรมัตถสัจจะหรือความจริงแท้ได้ และเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ ความจริงในระดับ ปรัชญาหรือเป็นแค่ ความจริงที่มัน ไกลจากชีวิตจริง ที่จริงถ้าเรา มองเห็น ว่ามันไม่ใช่ใคร ที่ทุกข์แต่มันเป็นรูปที่ทุกข์มันเป็นนามที่ทุกข์ มันไม่ใช่ใครโกรธ นะแต่มันเป็น นามหรือใจที่โกรธหรือมีความโกรธขึ้นที่ใจเนี่ย ถึงเวลามีความปวดขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะ โวยวายตีโพยตีพายเพราะเห็นว่าฉันปวดฉันปวด นะ มันก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปที่ปวดมันเป็นกายที่ปวด นะ มันทำให้ใจเนี่ยคลายจากความทุกข์ไปได้เยอะเลย เพราะตราบใดที่ยังเห็นว่าฉันปวดฉันปวดหรือยังมี ผู้ปวดอยู่นะ มันไม่ใช่แค่กายที่ปวดหรือกายที่ทุกข์นะใจก็พลอยทุกข์ไปด้วย และเราสามารถที่จะถอนจิตออกจากความทุกข์ได้ นะถ้าเราเห็นว่า มันไม่ใช่ใครปวด มันไม่มีผู้ปวดด้วยซ้ำนะ มันมีแต่กายที่ปวด อันนี้เป็นมุมมองที่สำคัญเลยนะใครทำเหตุ คนนั้นก็รับผล ถ้านายกทำเหตุนายกก็รับผล ถ้านายขอทำเหตุนายขอก็รับผล ฟังดูก็ ดูมีเหตุมีผลดีนะแต่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยมันเป็น ความคิดแบบสุดโต่ง เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยก็ว่าได้ แล้วพระเจ้าก็อธิบายนะ ว่าเนี่ยถ้ามีอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารย่อมมี ถ้าสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี ถ้าวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปย่อมมี ถ้านามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี แล้วพระองค์ก็ตัดยาวไปถึงเนี่ย ผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติ ชรามรณะทุกโทมนัส ที่พระเจ้าตรัสเนี่ย มันไม่มีใครเลยนะมีแต่ว่าอะไร การที่พระเจ้าอธิบายทุกข์ ว่ามันเป็นกระบวนการที่เกิดจากอะไรเนี่ย เริ่มตั้งแต่อวิชชา สังขารวิญญาณเนี่ย อันนี้ที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นการมองแบบทางสายกลาง เป็นการมองแบบ มันไม่มีใครไม่มีคน ผู้กระทำไม่มีคนผู้รับผล นะ มันมีแต่ สภาวะธรรม นะที่ เป็นเหตุ แล้วก็มีสภาวะธรรมที่ รับผล สุดท้ายก็มีแต่ความทุกข์ แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะ นี่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเรายังมองแต่ว่าใครใครใครมันก็จะเห็นผู้ทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่าอะไรเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ความทุกข์ แต่ไม่มีผู้ทุกข์ และเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเกินวิสัยนะที่เราจะเข้าถึงหรือเข้าใจ แล้วก็อย่าให้มันเป็นแค่เรื่องของความคิด แต่มันสามารถจะเป็นประสบการณ์ที่เราจะ สัมผัสได้ อย่างเช่นเวลาเราเดินจงกรมเนี่ย ถ้าเดินอย่างมีสติเดินด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย มันก็จะเห็นนะว่าไอ้ที่เดินเนี่ย มันไม่ใช่เราเดิน มันไม่มีผู้เดินนะมันมีแต่รูปที่เดิน เวลาเรายกมือสร้างจังหวะเนี่ยถ้าเราทำอย่างมีสติเนี่ยมันไม่ใช่เราที่ยกมือ มันไม่มีผู้ยกมือนะมันมีแต่ รูปที่ยก ระหว่างที่เดินจงกรมระหว่างที่สร้างจังหวะมีความคิดเกิดขึ้น ถ้ามีสติก็จะเห็นนะว่ามันไม่ใช่เราคิดนะ มันแค่มีความคิดเกิดขึ้น มันไม่มีใครคิดนะ มันแค่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คือความคิด มันช่วยทำให้ ไถ่ถอน ให้ความเป็นเรา ออกไปจาก การกระทำ ไม่ว่าของรูปหรือของนามไม่ว่า ของกายหรือของใจ แต่ก่อนทำอะไรก็ไปยึดไปเหมาว่าเป็นเราทำ เราเดินเรานั่งเรากิน แต่พอเจริญสติทำความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะเห็นเลยนะว่ามันไม่ใช่เรา เดินเรานั่งเรากินนะมันเป็นรูปที่เดินที่ รูปที่นั่งรูปที่กิน เวลามี ความหงุดหงิด มีความฟุ้ง มีความเครียดเกิดขึ้น มันก็ไม่มีเราเครียดเราหงุดหงิดเราฟุ้งนะ มันมีผู้เครียดผู้หงุดหงิดผู้ฟุ้ง นะมันมีแต่ความเครียดความหงุดหงิดความฟุ้งซึ่งเกิดขึ้นในใจ มันเห็นแต่อะไรนะแต่มันไม่มีใคร อันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากนะมันเป็นเรื่องที่ เราสามารถจะ เห็นเองได้ และนี่แหละคือคุณค่าของการเห็นไม่เข้าไปเป็น เพราะถ้าเข้าไปเป็นเมื่อไหร่เนี่ย เวลามีทุกข์ก็ เราเป็นผู้ทุกข์ นะฉันเป็นผู้ทุกข์ แต่ถ้าเห็นเนี่ยมันจะเห็นแต่ความทุกข์นะ ไม่ว่ามันจะเป็นความปวดความเมื่อย ไม่ว่ามันจะเป็นความโกรธความโศกความเศร้าหรือความเครียด แล้วนี่มันจำเป็นนะมันเป็นประโยชน์นะสำหรับเราในการดำเนินชีวิต ประจำวัน เพราะว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราไปซ้ำเติม เวลา กายทุกข์ ก็ไปเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองด้วยการสำคัญว่าฉันทุกข์ฉันทุกข์ เวลาปวดเวลาเมื่อยเวลาเครียด แทนที่จะเห็นว่ามันเป็นความปวดความเครียดความ เมื่อยที่เกิดขึ้นกับกายหรือใจก็ไปคิดว่าฉันปวดฉันเมื่อย ฉันเครียด ฉันทุกข์ ซึ่งมันก็เป็นการซ้ำเติมนะ เพิ่มความทุกข์ ให้กับใจของเรา บางครั้งความเครียดความหงุดหงิดมันก็ ห้ามได้ยากนะเช่นเดียวความปวดความเมื่อย แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ใจไม่ทุกข์ก็ได้นะ ถ้าเห็นมันไม่เข้าไปเป็นมัน หรือน้อยๆเนี่ยมีสติเห็น สภาวะเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในใจ หรือแม้แต่เกิดขึ้นกับกายก็ตาม เพราะถ้าไม่เห็นเนี่ยมันจะเข้าไปยึดนะ ไปยึดมั่นว่า ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ ยึดเอาความทุกข์เป็นของฉัน อย่างที่พระเจ้าตรัสนะว่าเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์ ที่จริงแล้วมันรวมไปถึงสภาวะอื่นด้วยนะ มันมีแต่ความแก่ไม่มีผู้แก่ สุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งความตายเนี่ยมันก็มีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตาย แต่ที่คนเราเนี่ย กลัวความตายมากเนี่ยก็เพราะมันไปยึดว่าเนี่ย มีฉันที่จะเป็นผู้ตาย ซึ่งก็คือการ มองแต่ว่าใครใครใคร ไม่ได้มองว่าอะไร งั้นถ้าเราเริ่มนะมา ฝึก การมอง สภาวะ ที่ดำเนินไปในชีวิตประจำวัน ของเราว่า มันเป็นอะไรมากกว่า ใครทำนะ มันก็ช่วยทำให้ ความทุกข์เบาบางไปได้ อย่างคราวนึงเนี่ยนะอันนี้หลวงพ่อคำเขียนเราเคยเล่าให้ฟังมีโยม หลวงพ่อได้ไปสอบอารมณ์โยมคนหนึ่งที่มาปฏิบัติ มาอยู่ได้ 3-4 วันแล้วแล้วมาปฏิบัติ พอเห็นหน้าหลวงพ่อโยมแล้วก็บอกหลวงพ่อทำไงดี หนูเครียดเหลือเกิน หลวงพ่อเขียนท่าน ไม่ตอบนะแต่ว่า บอกว่าให้ถามใหม่ ยังถามไม่ถูก โยมคนนั้นนั่งนึกสักพัก ก็พูดใหม่นะว่าเนี่ย หนูเห็นความเครียดมันเยอะเหลือเกิน หลวงพ่อบอกเนี่ย ต้องมองแบบนี้แหละถึงจะเป็นนักปฏิบัติ คือไม่ใช่ หนูเครียดนะแต่ว่าหนูเห็นความเครียด หนูถ้ามองว่าหนูเป็นผู้เครียดเนี่ยมันทุกข์มากเลย แต่ถ้าเห็นความเครียดเนี่ยมันไม่ทุกข์นะ เพราะว่า พอเห็นความเครียดแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าความเครียดเนี่ยมัน มาทำลายจิตใจไม่ได้มันเกิดระยะห่างระหว่างความเครียดกับใจ งั้นถ้าเกิดว่าเรา รู้จักใช้สติในการ สังเกต อาการของกายและใจ อยู่เสมอๆเจริญสติอยู่เป็นประจำทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอเนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย กับกายกับใจเนี่ย มันก็เป็นสักแต่ว่าสภาวะที่เกิดขึ้น ไม่มีผู้เครียดไม่มีผู้โกรธไม่มีผู้เกลียดไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีผู้ปวดไม่มีผู้เมื่อย คือไม่มีใครมันมีแต่อะไร นั่นคือความเครียดความ โกรธความหงุดหงิด หรือว่าความปวดเท่านั้นเอง และถ้าเราเห็นแต่ว่ามันเป็นแค่สภาวะนะแต่ไม่มีใคร เป็นเจ้าของสภาวะนั้นเนี่ย ถึงเวลา เจอความทุกข์มันก็ มีแต่ ความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์ถึงเวลาป่วย มันก็มีแต่ความป่วยไม่มีผู้ป่วย จนกระทั่งถึงเวลาตายมันก็มีแต่ความตายแต่ไม่มีผู้ตาย ถ้าพยายามมองนะ ให้เห็น ความจริงแท้ๆที่มัน หลุดจากความสำคัญมั่นหมายนะในตัวตน สติมันช่วยได้นะ สติมันช่วยได้ที่ทำให้เรา เห็นทะลุภาพตัวตน ไป จนเห็นความจริงแท้ ว่ามันมีแต่รูปกับนามมีแต่กายกับใจ นะ แต่ถ้าไม่มีสตินะมันก็ความหลงก็จะสร้าง ตัวตนขึ้นมา เกิดความสำคัญมั่นหมายใน ตัวตนขึ้นมา มีตัวฉัน นะ มองอะไรก็เห็นแต่ใครเห็นแต่ใครนะแต่มองไม่เห็นอะไร บางทีถ้าว่าเราหมั่นถามสักหน่อยนะว่า แทนที่จะถามว่าใครถามว่าอะไรเนี่ยนะ บางทีเราก็จะเห็นความจริงได้ ความจริงที่จริงแท้ได้มากขึ้น แทนที่จะถามว่าใครเห็นต้องถามว่าอะไรเห็น แทนที่จะถามว่าใครเดินก็อะไรเดิน แทนที่จะถามว่าใครได้ยินก็ถามว่าอะไรได้ยินก็อาจจะพบว่า มันเป็นรูปที่เดิน นะมันเป็นจิตที่เห็นมันเป็นจิตที่ได้ยิน จึงมีคำว่าจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ วิญญาณเนี่ยคือ การรับรู้ของจิตนั่นเอง นี่คนเราเนี่ยไปติดที่คำว่าใครใครใครเนี่ย มันก็เลยเห็นแต่ความจริงในระดับ สมมุติสัจจะ พอมองว่าใครมันก็มีแต่เรากับเขา แต่ถ้ามองว่าอะไรเนี่ยมันก็จะเห็นรูปเห็นนาม แล้วก็ต่อไปก็จะเห็นเป็นขันธ์ห้า ถ้าเรามองอะไร นะแทนที่จะมองว่าใครเนี่ยมันก็จะเห็น ขันธ์ห้า หรือ รูปนาม กายใจ ซึ่งเป็นความจริงแท้ แต่ถ้าเรา เอาแต่ถามว่าใครใครใคร มันก็จะเห็นแต่ ความจริงระดับสมมติสัจจะ ซึ่งมันก็พาเราไปสู่ความหลงได้ง่าย แต่ในชีวิตจริงเราก็ คงหนีไม่พ้นนะที่ต้องถามว่าใครใครใคร แต่ถ้าถามว่าอะไรบ้างก็ดี โดยเฉพาะ ถาม ในลักษณะที่ ทำให้ สาวไปถึงเหตุ สาวไปถึงปัจจัย อย่างเช่นเวลาเราเห็น อุบัติเหตุเนี่ย หรือว่าอาชญากรรมเนี่ยแทนที่เราจะถามว่าใครทำ เราถามว่าอะไรเป็นเหตุให้อะไรเป็นปัจจัยให้เกิดเหตุเหล่านั้น ใครฆ่า หรือว่าใครทำแท้ง มันอาจจะไม่ตอบมันอาจจะไม่มีประโยชน์เท่ากับว่าอะไร ที่ทำให้เกิดเหตุเหล่านั้นขึ้น เพราะว่าเป็นเพราะยาบ้าเป็นเพราะว่าการ เลี้ยงดู ที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นเพราะสังคม ทำให้คนหลงผิด เกิดความโลภเกิดความหลง อันนี้ก็ทำให้ สาวไปสู่การแก้ปัญหา แล้วเนี่ยก็เป็นเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่พุทธเจ้านะ ทักพระโมริยะว่าเนี่ย ที่ถามว่าใครเสวยเวทนาเนี่ยยังถามไม่ถูก ต้องถามว่า อะไรเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา และสุดท้ายก็จะพบ สิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมา ใครทุกข์เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่าอะไรเป็นปัจจัยทำให้เกิดทุกข์ และพระเจ้าเนี่ย และสุดท้ายก็จะพบว่าเนี่ยกระบวนการก่อทุกข์นั่นคือปฏิจจสมุปบาท ให้สังเกตนะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันไม่มีคำว่าใครเลยไม่มีใครเป็นผู้ก่อเหตุไม่มีใครเป็นผู้รับผล มันมีแต่อะไร และเนี่ยเป็นการมองที่ทำให้ เห็นความจริง นะ ที่ช่วย พา